ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด หลังพ้นออกพรรษานี้เป็นต้นไป วันเกิดดังต่อไปนี้ที่องค์พ่อปู่พญานาค ท่านจะช่วยให้พ้นจากเคราะห์ หมดกรรมด้านการเงิน จะมีดวงเรื่องเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ถูกหวยรางวัลใหญ่ จับเงิน สิบสอง ล้าน ยี่สิบสี่ ล้าน ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ ท่านใดที่เกิดตรงกับวันดังต่อไปนี้ องค์ท่านจะมอบโชคใหญ่ให้คุณ จงพิมพ์อวยพรตัวเองว่าวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้อยากได้อะไร อยากให้เกิดอะไรขึ้น ฉันจะรวย ฉันจะถูกหวย ฉันจะได้จับเงิน สามสิบ ล้าน และกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้ได้มากที่สุด เพราะพี่ๆที่เขาเคยทำเขาถูกรางวัลและได้รวยกันจริงๆ ส่วนเลข สาม ตัวองค์พ่อปู่ พร้อมแจกให้แล้วทั้งเลขธูปและเลขหางประทัด เอาไปรวย หนึ่ง พฤศจิกายน กดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok นี้แล้วทักไลน์น้องมา พร้อมแบ่งปันให้ทุกท่าน ท่านใดที่ไม่เคยถูกหวย ไม่เคยถูกรางวัล ไม่มีดวงอยากถูกรางวัลเหมือนท่านอื่น ให้กดที่ลิงก์ภาษาอังกฤษหน้า TikTok นี้แล้วทักไลน์มา แบ่งปันให้ฟรี เข้ามารับทุกคนเดี๋ยวไม่ทันรวย